ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะมารีวิวกิจกรรมฮาโลวีนที่จะมาถึงนี้ด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมฮาโลวีนที่จะมาถึงนี้มีอะไรบ้างนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของกอชาโครงกระดูกนะครับเนาะและหลายคนต้องอยากรู้แน่นอนนะครับเนาะว่าสิ่งอื่นที่จะอัปเดตเข้ามานะครับจะเท่แค่ไหนจะแรแค่ไหนแล้วก็จะดีแค่ไหนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มให้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนอยากรู้นะครับว่าปีนี้จะแรแค่ไหนจะเท่แค่ไหนนะครับแล้วแต่ละอันนะครับเนาะจะดูดีขนาดไหนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและอย่าลืมแล้วกันนะครับใครคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคนมาเรามารีวิวนะครับเนาะหรือว่ามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่ากิจกรรมฮาโลวีนปีนี้นะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมฮาโลวีนปีนี้นะครับจะดีแค่ไหนนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับทุกคนและเป็นกิจกรรมนะครับทุกคนต้องได้เล่นทุกปีอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับทุกคนเออก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับตัวแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะชุดตัวใหม่นะครับเป็นโครงกระดูกประมาณนี้เลยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมาพร้อมชุดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดผู้ชายทั้งสองเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับชุดผู้หญิงจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหเท่จัดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นธีมฮาโลวีนนะครับเนาะเป็นโครงกระดูกประมาณนี้นะครับเนาะมาพร้อม ice wall นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมาพร้อม skin ice wall ประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็น ice wall กันโหลกนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือโคตรเท่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือคาตานะฮาโลวีนนะครับเนาะครั้งนี้นะครับจะมีคาตานะฮาโลวีนด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ skin รถกระบะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีกระเป๋าด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าประมาณนี้นะครับเนาะสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องศพนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะกล่องศพก็จะเป็นกระโหลกประมาณนี้นะครับเนาะอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเป็น skin ปืนกอชาเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านแผ่นเสียงนะครับเนาะแล้วก็ให้เราได้เก็บโทเค็นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใน map ต่างๆนะครับเนาะก็จะมีการนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมให้เราเล่นกิจกรรมนะครับทุกคนถามว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างเกาะสุสานนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีแต่สุสานนะครับที่อัปเดตนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีการเฉลิมฉลองหรือเปล่านะครับเรียกว่าเฉลิมฉลองฮาโลวีนหรือเปล่านะครับเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นการฉลองแล้วกันนะครับเนาะสำหรับหมู่เกาะฮาโลวีนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและเป็นเกาะสุสานนั่นเองครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับถ้ามาสุสานนะครับเนาะเจอแต่กองศพอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้นะครับจะมีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกล่องศพประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคิดว่าบูชายันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะแล้วเรามาดูกิจกรรมดีกว่านะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ให้เราสะสมโทเค็นเพื่อแลกในเองครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเราจะได้แลกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะดังจะเต็มเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาพร้อมซูเปอร์หญิงซูเปอร์ไซนะครับเนาะและไอวอลนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแต่ละอันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าน่าเล่นจะจัดนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของคาตานะฮาโลวีนด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะกระเป๋าสกินรถอยู่ในตู้เดียวทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโคตรเท่นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเตรียมสุ่มได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะมาพร้อมท่าทางประมาณนี้ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันมาเลยทีเดียวนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงนะครับเนาะแล้วก็สุดเท่ไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเท่จริงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยท่าทางตัวเก่านะครับเนาะก็มีการกลับมานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมท่าทางตัวเก่าก็จะมีการกลับมานะครับเนาะเกี่ยวกับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับทุกคนก็เตรียมตัวนะครับเนาะกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะก็ มีให้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหน้าตาการเข้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะธีมฮาโลวีนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอนนะครับของฟรีของเติมมีนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่แบบว่าพี่มารีวิวให้ดูนะครับเนาะที่จริงมีเยอะกว่านี้ด้วยนะครับทุกคนเออพี่ก็เลยแบบว่ามาอัปเดตให้ดูโดยเร็วเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่านะครับเนาะเร็วจัดเลยนะครับที่พี่มารีวิวนะครับเพราะว่าช่องอื่นยังไม่ทำกันนะครับทุกคน การที่เรารู้กิจกรรมล่วงหน้ามันก็มีข้อดีประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะว่าสามารถนะครับเนาะเล่นได้แล้วก็เตรียมตัวเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเร็วๆนี้แน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยที่ส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย